สวัสดีครับ Sammapi Channel ครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับแหนแดง คลิปต่างๆที่ ได้หลายช่องได้หลายคนได้ ให้ความรู้ไว้ใน YouTube นะครับ ไว้ใน โลกโซเชียลตอนนี้นี่มีเยอะมากเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา เล่าให้ฟังว่า ผมเลี้ยงไว้ทำไมก็แล้วกันนะครับ หลักๆแล้วผมเลี้ยงไว้เลี้ยงไก่ครับ เพื่อลดต้นทุน ค่าอาหารไก่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีราคาแพงนะครับ ประโยชน์ของแหนแดงมันก็คือนะครับ มีโปรตีนนะครับ มีไนโตรเจน เราสามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างนะครับ อยากให้เกษตรกร ทุกคนควรที่จะมีไว้ติดบ้านนะครับ ทำไว้สักบ่อหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่า เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ การเลี้ยงก็ ไม่ยากเลยครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ สำหรับผมแล้วผมจะใช้ ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้วัวแห้ง หนึ่งส่วน แล้วก็ดิน ดินตาม ท้องนาตามบ้านเราเลยครับ ทั่วไปเลย สี่ส่วนนะครับ ใช้สัดส่วน สี่ ต่อหนึ่งนะครับ นำไปลงบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำลงไป ให้สูงประมาณ ครึ่งแข้งก็พอครับ แค่นี้พอครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ตื่นเช้ามาก็ ตักเศษขี้ฟางเศษอะไรออก ที่มันลอยขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เอาแม่พันธุ์แหนแดงลงได้เลยนะครับ แค่นี้เลยครับผม แล้วก็รออีกประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วก็เก็บไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลัง ตักแหนแดง ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ตอนนี้ หรือ ถ้าอยู่ในฤดูทำนานะครับ ถ้าเราปลูกข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวขึ้นแล้วเราก็ เอาแหนแดงไป ลงทุ่งนาก็ได้นะครับ แนะนำเกษตรกร ทุกคนเลยนะครับ มีไว้เถอะครับ เอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ้านเราได้สบายครับผม หวังว่าคลิปนี้จะตรงใจกับเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ